ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เมื่อครั้งหลวงปู่ตื้อได้อยู่ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่น เมื่อมีพระเณรเข้ามาสมทบกับองค์หลวงปู่มั่นเพิ่มมากขึ้น หลวงปู่มั่นจึงมอบหมายให้หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่แหวน หลวงปู่เกต และตาผ้าขาวศรียา คนบ้านแม่กอย ออกเดินทางล่วงหน้าไปสำรวจสถานที่ที่ดอยเชียงดาว องค์ท่านบอกว่าให้รออยู่ที่นั่น จนกว่าท่านจะพาหมู่คณะตามไปสมทบ เมื่อถึงที่หมายระหว่างพักรอคณะของหลวงปู่มั่นที่ดอยเชียงดาว หลวงปู่ตื้อท่านชวนหมู่คณะเข้าไปสำรวจภายในถ้ำแห่งหนึ่ง ที่อยู่เชิงดอยเชียงดาว ถ้ำแห่งนี้หลวงปู่ชอบท่านเข้าไปสำรวจมาก่อน ท่านกับหลวงปู่แหวน หลวงปู่เกตจึงปฏิเสธที่จะเข้าไปสำรวจกับหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ตื้อท่านจึงเข้าไปสำรวจภายในถ้ำมืดเพียงลำพังองค์เดียว หลวงปู่ตื้อท่านเข้าไปในถ้ำหลายชั่วโมง ตอนบ่ายท่านก็ออกมาจากถ้ำในสภาพเนื้อตัวเปื้อนโคลนดิน หลวงปู่ตื้อท่านบอกว่าในถ้ำมืดมิดสลับซับซ้อนมาก และในถ้ำยังมีพระพุทธรูป และข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณกระจายอยู่ทั่ว ภูมิยักษ์ที่รักษาสมบัติก็ดุเอาการ หยิบจับอะไรขึ้นมาดู ก็แสดงกิริยาไม่เป็นมิตรด้วย ในถ้ำมีงูอาศัยอยู่มาก เวลาเดินต้องระวังจะเดินไปเหยียบงู หลวงปู่ตื้อท่านไม่ค่อยถูกกับงูเงี้ยวเขี้ยวขอ พอเจองูมากๆ ท่านจึงออกจากถ้ำ หลวงปู่ชอบเล่าถึงอุปนิสัยโลดโผนของหลวงปู่ตื้อให้ฟังว่า หลวงปู่ตื้อท่านเป็นพระที่ผีสางเทวดาอันธพาลกลัวท่านมาก ผีฟ้าป่าเขาที่ไหนว่าดุดุเฮียนเฮียน พอเจอหลวงปู่ตื้อแล้วต้องแตกกระเจิง หลวงปู่ตื้อท่านไม่เกรงกลัวในอำนาจของพวกมิติมืด แต่ถ้าเป็นงูท่านจะไม่เข้าใกล้ หลวงปู่ชอบเคยถามท่านว่า อาจารย์ตื้อกลัวงูหรือจึงไม่กล้าจับงู หลวงปู่ตื้อบอกท่านว่าไม่ได้กลัวงู เวลาจับหรือสัมผัสกับงู ท่านจะเกิดอาการเดือยมือ หรือจักจีมือ ไม่จำเป็นท่านจะไม่จับหรือสัมผัสตัวงู ท่านว่าต่างกับหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนถ้าเจองูท่านจะจับมาดูเฉย หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ ท่านจึงมักจะเที่ยววิเวกด้วยกัน ถ้าที่ไหนมีงูมากวน หลวงปู่แหวนท่านจะจับงูไปปล่อยได้ แต่ถ้าที่ไหนมีผีสางมารบกวน หลวงปู่ตื้อท่านจะกำราบให้เอง ท่านว่าสมัยก่อนตอนเป็นพระหนุ่มๆ เที่ยววิเวกอยู่ทางภาคเหนือ ถ้าเห็นหลวงปู่ตื้อที่ไหน ก็จะมีหลวงปู่แหวนอยู่ที่นั่น เว้นแต่ท่านทั้งสองจะแยกกันจำพรรษาอย่างสถานที่แห่งอื่น พอออกพรรษาแล้วท่านจะกลับมาหากันเหมือนเดิม จนองค์หลวงปู่มั่น พูดหยอกชมเชยหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่แหวนว่า คู่ธรรม งัวงามคู่ หลังจากพากันทำที่พักให้องค์หลวงปู่มั่นเสร็จได้ประมาณ สามสี่ วัน หลวงปู่มั่นท่านก็พาลูกศิษย์ตามมาสมทบ องค์ท่านถามว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างไรบ้าง หลวงปู่ตื้อกราบเรียนองค์ท่านว่า สถานที่แห่งนี้เหมาะกับการปฏิบัติขอรับ เทพภูมิที่นี่ก็เป็นมิตรกับพระเณรดี เว้นแต่ภูมิยักษ์รักษาสมบัติเท่านั้น เขาไม่ค่อยเป็นมิตรกับพระเณรเท่าไหร่ เพราะเคยมีพระเณรมาเอาสมบัติที่เขาอารักขาออกไปจากถ้ำ ภูมิยักษ์รักษาถ้ำจึงไม่ค่อยเป็นมิตรกับพระเณรเรา เขาจะคอยตำหนิเพ่งโทษ เพราะเกรงว่าพวกเราจะมาขนเอาสมบัติที่เขาเฝ้ารักษาออกไปจากถ้ำอีก องค์หลวงปู่มั่นจึงเตือนลูกศิษย์ให้พากันสำรวมในศีลสิกขาของตน อย่าพากันหารคะนองรองประมาณในสถานที่นี้เป็นอันขาด ท่านสั่งห้ามพระเณรไม่ให้ไปแตะต้องของสงวนที่พวกภูมิเทพเขารักษา ให้พากันทำความเพียรเดินจงกรมภาวนา แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ที่อยู่อาศัยในถ้ำแห่งนี้ ได้รับความผาสุกใจในธรรม เรื่องภายนอกนั้นให้พระเณรปฏิบัติตามหน้าที่ของตน ส่วนเรื่องภายในนั้น องค์ท่านจะเป็นผู้พิจารณาถึงความเหมาะสมในการปฏิบัติต่อสถานที่ด้วยองค์ท่านเอง หลวงปู่ชอบท่านเล่าให้ฟังว่าที่ดอยเชียงดาวในสมัยอดีตมีฤาษีชีไพรพากันมาพักบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่มากมายหลายท่าน ในอดีตชาติของท่านก่อนพุทธกาลท่านกับหลวงปู่ตื้อผู้เป็นสหายธรรมเคยเป็นฤาษีมุนีไพร บำเพ็ญเพียรที่ดอยเชียงดาวด้วยกัน ผลบุญผลานิสงส์การบำเพ็ญเพียรในชาตินั้นส่งผลให้ท่านทั้งสอง ได้มาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าสมณโคดม ชาตินั้นท่านทั้งสองบวชเป็นพระภิกษุสมัยต้นพระศาสนาทันกับพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน แต่ด้วยอินทรีย์บารมีของท่านทั้งสองยังอ่อนอยู่ ต่อมาต่างก็พากันลาสิกขาออกมาครองเรือนเป็นฆราวาสในชาตินั้นหลวงปู่
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่